สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้ช่องของเราก็จะมาดูดวงชะตาด้านความรักให้กับชาวราศีธนู ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครึ่งเดือนแรกประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นี้ เรามาเริ่มดูกันเลยครับ โอเคครับ เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลย ตอนนี้เจ้าชะตาราศีธนูเวลานี้เนี่ย ความสัมพันธ์ของพวกคุณนี่ มันดูมีความมั่นคงอบอุ่นอุดมสมบูรณ์กันมากเลยนะครับ ความรักดูมีความรักมั่นคงเหนียวแน่นกันมากเลย หากเป็นครอบครัวกันแล้วก็ มั่นคงสมบูรณ์แบบ ครับผมหรือถ้าหากยังคุณยังเป็นคนโสดก็น่าจะมี อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ มีคนเข้ามาเป็นคนที่มีจิตใจดีพร้อมที่จะเป็นคู่รักที่ดี เนี่ยอาจจะพบเจอคนที่น่าสนใจก็ได้นะ อืม ตอนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยหากเคยมีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นในความรักของคุณเนี่ย คุณน่าจะได้ ได้มีการเยียวยารักษาความรู้สึกออกไปนะครับ เนี่ยไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการฮีลลิ่งรักษาให้มันดีขึ้นได้ บางคนก็หากรอคำตอบอะไรใดๆในด้านความรักเนี่ยก็น่าจะเริ่มมีความชัดเจนกระจ่างแจ้งทางความรักเกิดขึ้นใน ชีวิตความรักของพวกคุณนะครับ สถานการณ์ตอนนี้โดยรวมแล้วน่าจะเน้นเรื่องเน้นหนักเรื่องความมั่นคงเลยนะ หากมีรักกันอยู่แล้วก็ดูแล้วมีความมั่นคง แล้วดูเหมือนจะเน้นไอ้ความมั่นคงเนี่ยก็คงจะเน้นที่การงานการเงินเป็นหลักอ่ะ อืม ตอนนี้ความรักพวกคุณนี่ ดูแล้ว น่าจะเนี่ยหนักแน่นมั่นคงเนี่ยทั้ง Empress ทั้ง Emperor เนี่ยก็มาเนี่ย บ่งบอกว่าตอนนี้รักกันมั่นคงกันแน่ๆแล้วล่ะเราก็ เริ่มมามองคิดมากกันถึงเรื่อง การงานการเงินความมั่นคงทางการเงินด้วย ความรักก็มั่นคงแล้วก็มองหาความมั่นคงทางการเงินกันอีก ตอนนี้เน้นความมั่นคงอย่างเดียวเลยครับ เนี่ยพวกคุณก็ คนใดคนหนึ่งเนี่ยน่าจะมุ่งมุ่งหน้าทางการงานอะเน้นการงานมีอะไรโปรเจกต์ใหม่ๆให้ดำเนินการให้ลุยสู้เพื่อสร้างความมั่นคงอีกแล้ว มันไพ่มันออกมาแบบว่าเนี่ยครับ เนี่ยตอนเนี้ยมันทุกคนเนี่ยบนพื้นฐานความรักเนี่ยก็มีความมั่นคงแล้วก็ตอนนี้ก็เน้นสร้าง ฐานะทางการงานการเงินกันอยู่อ่ะ จะมีงานใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสช่องทางทางการงานเพื่อสร้างความมั่นคง เนี่ยหากคู่ของพวกคุณเป็นอย่างนี้กันอยู่ก็ ยินดีด้วยนะครับแล้วก็อย่าไปน้อยใจนะครับหากเขามีการงานการเงินมีภาระเยอะ อืม อุปสรรคและปัญหา ถ้าหากว่า ความรักมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นมาเนี่ยดูเหมือนว่า พวกคุณเนี่ยก็น่าจะพร้อมจะเข้าใจกันนะครับแล้วก็ พร้อมที่จะสู้ฟันฝ่าเป็นซัพ support ให้อีกฝ่ายหนึ่งเดิน เดินหน้าสถานการณ์ไปกันได้อะความรักพวกคุณน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะหากมีปัญหาอะไรก็พูดคุยติดต่อ ก็พูดคุยตกลงกันนะครับแล้วก็ช่วยกันฟันฝ่ากันไป อืมโดยพื้นฐานของความเข้าใจเนี่ยก็เพราะว่าพวกคุณนี่ ยังมีความเข้าใจในคู่ของคุณแล้วก็มองสิ่งดีๆซึ่งกันและกันนะมีความเข้าอกเข้าใจกันดีอ่ะ อืมมองสิ่งต่างๆในอดีตกันอยู่ว่าคุณก็รู้ว่าคู่ของเราเป็นยังไงกันอยู่แล้วนะคุณย่อมรู้ย่อมรู้กันดี คบกันมานะครับหรือหาก หากบางคนมีปัญหาก็ เลือกที่จะมาอยู่กับตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ มาอยู่ตัวเองไม่ไปทำให้เรื่องราวมันร้ายแรงบานปลายขึ้นไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งครับเนี่ยให้สถานการณ์มันผ่านไปดีกว่าครับ ฟันฝ่าไปให้ได้แล้วก็คือเลือกที่มาอยู่ตัวเองก่อน อนาคตแนวโน้มมันก็คือน่าจะมีความสุขสมหวังในความรักของพวกคุณนะครับชาวราศีธนู คุณน่าจะมี อะไรขึ้นมาจุดประกายความหวังใหม่ๆในชีวิตรักของพวกคุณเนี่ย อืมดูแล้วเป็นไพ่ที่สวยงามมากความรักคุณน่าจะสุขสมหวัง มีอะไรดีๆเลยแต่ว่า ในความสุขสมหวังมันก็ดันมี สามดาบมาประกบเนี่ยอันนี้ มันมาด้วยกันได้ยังไงเนี่ย น่าจะเป็นลักษณะที่ว่าคุณน่าจะพบความหวังใหม่ๆในเส้นทางชีวิตอะครับ เนี่ยโดยที่ว่า มันจะมีความผิดหวังเสียใจในความรักเป็น background อยู่อะ เนี่ยแล้วคุณก็เลือกที่จะทิ้งสิ่งไม่ดีในใจ สิ่งที่เคยทำให้ผิดหวังทางความรักเนี่ยทิ้งมันไปเบื้องหลังซะแล้วก็ มา คิดวิเคราะห์พิจารณาหนทางแก้ไขแล้วก็ฟันฝ่าไปด้วยกันนะ เนี่ยผมว่าใบนี้มันดูแล้วมีพลังงานที่แรงกว่า ใบนี้มันเป็นความผิดหวังที่อยู่เป็น background อาจจะเป็นมีใครสักคนที่มีความผิดหวังเสียใจในความรักอยู่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ชาวราศีธนูน่าจะเดินทางไปความสุขสมหวัง น่าจะเดินทางไปสู่ความสุขสมหวังในความรักได้อะเนี่ยความหวังดีๆในชีวิตรักคุณเนี่ยรอคุณอยู่ครับ อันนี้คือดวงทั่วไปครับทีนี้เราจะมาดูเจาะให้กับคนโสดชาวราศีธนูกันบ้าง คนโสดชาวราศีธนูตอนนี้ ดูคุณช่วงนี้น่าจะแบบว่า ได้เข้าร่วมวงสังคมได้พบเจอผู้คนใหม่ๆเนี่ย ตอนนี้คุณแวดล้อมอยู่ท่ามกลางสังคมดีๆแล้วก็ได้พบเจอผู้คนอ่ะ อืม มันน่าจะนำความหวังที่ดีมาให้ชีวิตรักคุณด้วยนะ เนี่ยการพบปะสังสรรค์ของพวกคุณเนี่ย เนี่ยแล้วมันอาจจะเป็นงานเนี่ยการ พบปะติดต่อทางการงานการเงินเนี่ย อาจจะนำพาความรักโอกาสความรักดีๆให้กับคุณคนโสดได้ด้วยนะครับ อืมแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะ มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าหรือเปล่า ดูเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ทำอะไรอย่างเด็ดขาดนะครับ คนคนนี้แล้วก็ดูจะปากร้ายหน่อยๆก็ลองสังเกตดูนะครับ เนี่ยเด็กแล้วเนี่ยดูแล้วคนคนนี้คนลักษณะแบบว่าเด็กถือดาบคนนี้ น่าจะเป็นนำความรักดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะ เนี่ยคุณน่าจะพบ น่าจะได้พบอะไรดีๆในชีวิตรักของคุณบ้างแล้วนะ ให้คุณได้ยิ้มออกกันบ้างครับคนคนโสดลองสังเกตดูดีนะครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ ให้ลักษณะนี้จะเป็นคนเด็กกว่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ไพ่บทสรุปก็คือไพ่ คิงถ้วยเนี่ยก็อยากให้คุณเนี่ย รักษาสงวนท่าทีทางความรู้สึกกันไว้บ้างนะครับว่าโอเคมีความรู้สึกดีๆชอบพอกันขึ้นมาแล้วแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบว่าเปิดเผยเปิดตัวมากเกินไปนักก็ เพราะยังไงก็เพิ่งเริ่มรู้จักกันนะครับแต่ก็สานสัมพันธ์ไปนะครับเนี่ยโอกาสน่าจะมาทางการงานเนี่ยแหละพวกคุณก็ สงวนท่าทีกันนิดนึงแต่ก็ คอยหยอดหยอด เก็บเก็บกันบ้างนะครับเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ดีทางความรักเกิดขึ้นแล้วครับ เนี่ยคุณพยายามทำตัวให้มันดูมั่นคงนิดนึงอย่าหวั่นไหวเกินไปนะครับอย่าให้กระตกกระตากเกินไป โอกาสดีๆมาแล้วครับคว้าไว้นะครับคุณคนโสดชาวราศีธนู โอเคครับทีนี้เราจะมาดูให้กับคนมีคู่กันบ้างนะครับ ครับสำหรับคนมีคู่นะครับ ตอนนี้ความรักพวกคุณเนี่ย ก็ดูมีความ มั่นคงมี มีสิ่งดีๆที่แบบว่าคอยคุ้มครองความรักพวกคุณกันอยู่นะ เนี่ยคุณอาจจะ มีความรักที่มั่นคงเหนียวแน่นทางจิตใจกันอยู่ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือความรักมันอาจจะดูไม่แสดงออกกันหวานชื่นหวือหวากันมากเกินไปนะครับไพ่พามันก็เรียบๆทางความรักกันนะ อืมแต่ก็ดูแล้วก็ความรักก็เรียบๆแต่มั่นคงกันไป ที่ผ่านมาเนี่ย พวกคุณอาจจะเคยมีปัญหาที่ทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจในความรักกันนะมีความไม่ชัดเจนบางอย่างเกิดขึ้นในความรักทำให้คุณก็เสียศูนย์เสียใจไปอยู่กันช่วงหนึ่งเลย อืม The Moon เนี่ยความข้องขัดข้องใจเนี่ยมันเคยเข้ามาในชีวิตของพวกคุณแต่ว่าเนี่ยมันน่าจะได้รับการฮีลลิ่งอะนะ การปลดปล่อยการปัดเป่าให้มันผ่านหายไปเนี่ยฟันฝ่ากันมาเจอพบสิ่งดีๆเนี่ยคุณ ได้ฆ่าแล้วฝังสิ่งไม่ดีที่เคยเกิดขึ้นในใจคุณไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้มันเป็นอะไรที่มันตายไปจากชีวิตคุณเรียบร้อยแล้ว เรื่องแย่ๆในความรักของคุณเนี่ย ตอนนี้สิ่งที่จะมารอรับบทสรุปก็คือ The Sun ครับ ตอนนี้เนี่ยคุณก็เคลียร์อะไรที่ไม่ดีแย่ๆกันไปได้เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็เหลือแต่ความสุขสมหวังชัดเจนในความรัก อืมความรักของคุณก็ดูสวยงามเลยครับเป็นอะไรที่ผ่านมาคงจะพบเจออะไรที่ไม่ดีกันมาแต่ก็ ตอนนี้สิ่งดีๆรอคุณอยู่ครับ ก็ยินดีด้วยครับชาวราศีธนู ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ